สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง กฎหมายฉบับหนึ่งที่เหมือนจะอยู่ไกลตัวนะคะ แต่จริง ๆ แล้วมันส่งผลกับเงินในกระเป๋าของเราทุกวันเลย นั่นก็คือ พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพศ 2542 ค่ะ
ใช่ครับ หลายคนอาจจะนึกถึงกฎหมายตัวนี้ก็ต่อเมื่อมีข่าวใหญ่ๆ
ใช่ใช่
อย่างตอนที่หน้ากากอนามัยขาดตลาด หรือตอนที่รัฐบาลประกาศควบคุมราคาน้ำตาล แต่จริง ๆ แล้วกลไกของมันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาเลยครับ
เอกสารที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มีทั้งตัวบทกฎหมายฉบับเต็มเลย แล้วก็มีชุดแนวข้อสอบที่น่าสนใจมาก
ครับ
ซึ่งออกแบบมาเพื่อทดสอบความเข้าใจในกฎหมายฉบับนี้โดยเฉพาะเลย ภารกิจของเราวันนี้คือจะมาแกะรอยกันว่าทำไมกฎหมายนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมา
ครับผม
และจากนั้นเราจะลองหยิบเอาแนวข้อสอบบางส่วนมาคุยกัน ไม่ใช่เพื่อติวสอบนะคะ แต่เพื่อใช้มันเป็นเครื่องมือในการทำความเข้าใจว่า อำนาจและกลไกของกฎหมายนี้มันทำงานยังไงในทางปฏิบัติ
เป็นวิธีที่น่าสนใจมากครับ เพราะการดูผ่านมุมของข้อสอบเนี่ย จะทำให้เราเห็นเลยว่าประเด็นไหนคือหัวใจสำคัญของกฎหมายจริงๆ
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เราต้องเข้าใจบริบทของมันก่อน พรบฉบับปี 42 ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะครับ มันคือการยกเครื่องกฎหมายฉบับเก่าที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2522
อ๋อ
ซึ่งก็คือพรบกำหนดราคาสินค้าและป้องกันการผูกขาด
แสดงว่าก่อนปี 42 เรามีกฎหมายที่ทำหน้าที่คล้ายๆกันอยู่แล้ว แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ต้องมีการปฏิรูปใหญ่ขนาดนั้นล่ะคะ
จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด และเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือการแยกครับ
แยก
แยกสองภารกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงออกจากกันครับ คือกฎหมายฉบับเดิมในปี 2522 เนี่ยขอเอาเรื่องการควบคุมราคา กับการป้องกันการผูกขาดมารวมไว้ในกฎหมายฉบับเดียวกัน แล้วก็ให้คณะกรรมการชุดเดียวดูแลทั้งสองเรื่องเลย
ฟังดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพนะคะ รวมศูนย์อำนาจไว้ที่เดียว
ในทางทฤษฎีอาจจะใช่ แต่ในทางปฏิบัติมันกลับสร้างปัญหาครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การควบคุมราคาเนี่ยมีเป้าหมายเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ของแพงเกินไป
อืม
เหมือนเป็นตำรวจจราจรที่คอยโบกรถนะครับ แต่ว่าการป้องกันการผูกขาดมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการแข่งขันที่เป็นธรรม
อ๋อ
เหมือนเป็นกรรมการในสนามกีฬาที่คอยดูให้ทุกคนเล่นตามกติกา การให้คนคนเดียวเป็นทั้งตำรวจจราจรและกรรมการในสนามแข่งพร้อมกัน มันก็เลย ทำให้การทำงานสับสนแล้วก็ขาดประสิทธิภาพครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเปรียบเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดมาก คือเป้าหมายมันคนละอย่างกันเลย
ถูกต้องครับ
ถ้าเราจะไปคุมราคาให้ถูกมากๆ ก็อาจจะไปทำลายการแข่งขัน หรือถ้าจะปล่อยให้แข่งขันเสรีเต็มที่ ราคาบางอย่างก็อาจจะพุ่งสูงจนผู้บริโภครับไม่ไหว
ใช่เลยครับ โดยเฉพาะถ้าเราย้อนกลับไปดูช่วงเวลาที่กฎหมายเนี่ยประกาศใช้คือปี 2542 ซึ่งมันช่วงหลังวิกฤตต้มยำกุ้งไม่นาน
ค่ะ
สภาวะเศรษฐกิจตอนนั้นเปราะบางมาก การมีกลไกของรัฐที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพในการดูแลเสถียรภาพราคา จึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง การปฏิรูปกฎหมายครั้งนี้จึงเป็นการจัดระเบียบเครื่องมือของรัฐให้เฉียบคมขึ้นนั่นเองครับ
เป็นการยกเครื่องครั้งใหญ่ที่มาจากบทเรียนราคาแพงเลยนะคะ เอาล่ะ พอเราเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า โครงสร้างและกลไกที่กฎหมายนี้สร้างขึ้นมาใหม่ มันมีหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งเราจะมาสำรวจผ่านแนวข้อสอบค่ะ
ครับ เริ่มจากโครงสร้างอำนาจกันก่อนเลย ในเอกสารข้อสอบมีคำถามหนึ่งที่ถามตรงๆเลยว่า คณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ หรือกกรที่เราได้ยินชื่อบ่อยๆเนี่ย มีใครเป็นประธานและรองประธานคะ
คำถามนี้เหมือนจะถามเรื่องตำแหน่งง่าย ๆนะคะ แต่คำตอบของมันสะท้อนโครงสร้างอำนาจทั้งหมดเลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานค่ะ
ครับ
ส่วนรองประธานมี2คนคือปลัดกระทรวงพาณิชย์ และเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่สงสัยทำไมต้องเป็นเลขาธิการ BOI ด้วยคะ หน่วยงานส่งเสริมการลงทุนมาเกี่ยวข้องอะไรกับการควบคุมราคาสินค้า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความลึกซึ้งในการออกแบบโครงสร้างนี้เลยนะ
อืม
คือการควบคุมราคาไม่ใช่แค่การสั่งว่า ห้ามขายเกินราคานี้ แต่มันต้องมองภาพรวมของเศรษฐกิจด้วย การดึง BOI เข้ามาก็เพื่อให้คณะกรรมการได้รับข้อมูลและมุมมองด้านการลงทุนโดยตรง
อ๋อ
เวลาจะตัดสินใจควบคุมราคาสินค้าอะไรสักอย่าง มันอาจจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน หรือกระทบต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการที่ได้รับส่งเสริมการลงทุนอยู่
ค่ะ
การมีเลขา BOI อยู่ในวงประชุมด้วยทำให้การตัดสินใจมันรอบด้านมากขึ้น ไม่ได้มองแค่มุมของผู้บริโภคอย่างเดียว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการสร้างสมดุลในตัวคณะกรรมการเองเลย ให้มีเสียงจากทั้งฝั่งที่ดูแลผู้บริโภค คือกระทรวงพาณิชย์ และฝั่งที่ดูแลผู้ผลิตและนักลงทุน คือ BOI อยู่ในที่เดียวกัน
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะ ในคณะกรรมการยังมีกรรมการโดยตำแหน่งอีกหลายคน เช่น ปลัดกระทรวงการคลัง ปลัดกระทรวงเกษตร ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม
โอ้โห
ซึ่งล้วนเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนและ supply chain ของสินค้าทั้งสิ้น นี่คือทีมเศรษฐกิจย่อมๆเลยทีเดียวครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าโครงสร้างนี้ถูกคิดมาอย่างดี พอเราเห็นแล้วว่าใครเป็นคนคุมเกม ทีนี้มาดูอำนาจของพวกเขากันบ้าง ซึ่งเป็นประเด็นที่คนมักจะถกเถียงกันบ่อยๆ คืออำนาจของรัฐในการเข้าแทรกแซง
ครับ ประเด็นนี้อ่อนไหว
ในแนวข้อสอบมีข้อที่น่าสนใจมากค่ะ ถามว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายนี้มีอำนาจเข้าตรวจค้นสถานที่หรือยานพาหนะ โดยไม่ต้องมีหมายค้นได้ในกรณีใดบ้างคะ
และคำตอบก็คือสามารถทำได้ในทุกกรณีที่ว่ามาครับ ตามมาตรา 18 ของกฎหมายนี้เลย ซึ่งให้อำนาจที่ค่อนข้างกว้างกับเจ้าหน้าที่พอสมควร
อำนาจในการเข้าค้นโดยไม่มีหมายนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอ่อนไหวนะคะ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องการใช้อำนาจเกินขอบเขต ในทางปฏิบัติแล้วมีกลไกอะไรที่คอยควบคุมการใช้อำนาจนี้บ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ แม้กฎหมายจะให้อำนาจไว้ แต่ก็มีเงื่อนไขที่รัดกุมกำกับอยู่ เช่น ต้องมีเหตุอันควรเชื่อ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่านึกอยากจะค้นก็ค้นได้ และการกระทำของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ก็อยู่ภายใต้การตรวจสอบของศาลได้เสมอ หากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้น
อืม
ประเด็นนี้สะท้อนถึงการชั่งน้ำหนักที่ยากมากนะครับ ระหว่างประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม กับการคุ้มครองสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งกฎหมายฉบับนี้เลือกที่จะให้น้ำหนักกับประสิทธิภาพในการป้องปรามการกระทำผิด
พูดถึงการกักตุนสินค้าแล้ว เดี๋ยวดิฉันว่านี่เป็นเรื่องที่คนทั่วไปรู้สึกเชื่อมโยงได้มากที่สุดเลย
ใช่ครับ
โดยเฉพาะจากประสบการณ์ช่วงโควิด -19 ที่หน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือขาดตลาด ในชุดข้อสอบก็มีคำถามที่เจาะลึกเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เขาถามว่าพฤติการแบบไหนที่ถือว่าเป็นการกักตุนสินค้าควบคุม
เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ดีมาก เพราะมันทำให้เราเห็นว่ากฎหมายมองเรื่องนี้ละเอียดกว่าที่เราคิด คำตอบที่ถูกต้องคือถูกทุกข้อจากตัวเลือกที่มีให้ ซึ่งครอบคลุมพฤติการถึง 3 รูปแบบหลักๆ ครับ
มีอะไรบ้างคะ
1 คือ มีสินค้าไว้ในครอบครองเกินปริมาณที่กำหนด อันนี้ตรงไปตรงมา 2 คือเก็บสินค้าไว้ในสถานที่อื่นนอกจากที่ได้แจ้งไว้กับทางการ อันนี้เพื่อป้องกันการซุกซ่อน
ค่ะ
และ 3 ซึ่งเป็นข้อที่น่าสนใจมากคือ ปฏิเสธการขาย หรือประวิงการขายโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร
ข้อ 3เนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจ หมายความว่าต่อให้มีของไม่เกินโควต้า และเก็บไว้ในที่ที่แจ้งทางการอย่างถูกต้อง แต่ถ้ามีคนมาขอซื้อแล้วเราไม่ยอมขายดื้อๆก็อาจจะผิดกฎหมายได้เหรอคะ
ใช่ครับ และนี่คือฟันที่แหลมคมของกฎหมายนี้เลย ลองนึกภาพช่วงที่หน้ากากอนามัยขาดตลาดนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีผู้ค้ารายใหญ่ไปกวานซื้อมาแล้วเก็บไว้ในโกดังที่แจ้งทางการถูกต้องทุกอย่าง แต่พอร้านขายยาเล็กๆ หรือโรงพยาบาลมาขอซื้อ เขากลับบอกว่าของยังไม่มา หรือรออีกแป๊บหนึ่ง
เพื่อรอให้ราคาขึ้น
ถูกต้องครับ เพื่อรอให้ราคาในตลาดมันพุ่งสูงขึ้นไปอีก พฤติกรรมแบบนี้แหละครับที่เข้าข่าย ประวิงการจำหน่าย และผิดกฎหมายฐานกักตุนสินค้าเต็มๆ
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยว่ากฎหมายไม่ได้มองแค่การกักตุนทางกายภาพ แต่ยังมองไปถึงพฤติกรรมที่จงใจทำให้กลไกตลาดบิดเบือนด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งมันแนบเนียนกว่าการซ่อนของในโกดังเยอะเลย
ถูกต้องครับ มันคือการป้องกันการซ้ำเติมประชาชนในยามวิกฤต ซึ่งก็นำเราไปสู่คำถามต่อไปที่สำคัญไม่แพ้กัน
คือเรื่องบทลงโทษ
ครับ แล้วถ้าทำผิดบทลงโทษมันรุนแรงแค่ไหน
ค่ะ ในข้อสอบก็ถามถึงบทลงโทษที่รุนแรงที่สุดของกฎหมายฉบับนี้เลย คือถ้าหากมีการตั้งราคาสูงเกินควรจนไม่เป็นธรรม กักตุนสินค้า หรือปฏิเสธการให้บริการที่ควบคุม โทษสูงสุดคืออะไรคะ
คำตอบคือ จำคุกไม่เกิน 7 ปี หรือปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
7 ปีเลยเหรอคะ โทษหนักกว่าที่คิดไว้มาก
ครับ
แสดงว่ารัฐมองว่าพฤติกรรมเหล่านี้ไม่ใช่แค่การทำธุรกิจแบบหัวหมอ
เป็นอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่ร้ายแรงเลยทีเดียวครับ เพราะมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่
อืม
ทำให้ประชาชนเดือดร้อน ต้นทุนของผู้ประกอบการรายอื่นสูงขึ้น และอาจสร้างความตื่นตระหนกในสังคมได้ การกำหนดโทษไว้สูง ก็เพื่อเป็นการป้องปราม ไม่ให้ใครคิดที่จะฉวยโอกาสบนความเดือดร้อนของคนอื่น
ของพรบฉบับนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ
ครับ มันไม่ใช่แค่เอกสารทางกฎหมายแห้งๆ แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่รัฐใช้สร้างความเป็นธรรม และรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพที่ใหญ่ขึ้นนะคะ กฎหมายตัวนี้คือกลไกในการสร้างสมดุลระหว่างเสรีภาพของผู้ประกอบการ กับการคุ้มครองผู้บริโภค
ค่ะ
โดยเฉพาะกับสินค้าและบริการที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ การที่เราเข้าใจหลักการทำงานของมันทำให้เวลาเราเห็นข่าวรัฐบาลประกาศควบคุมราคาหมู หรือราคาปุ๋ย เราจะได้ไม่มองแค่ว่ารัฐกำลังเข้ามาแทรกแซงตลาด
แต่จะเข้าใจเบื้องหลัง
ใช่ค่ะ จะเข้าใจได้ว่ามันมีกระบวนการ มีคณะกรรมการ มีการพิจารณาที่รอบด้านอยู่เบื้องหลัง
จริงครับ
และสำหรับผู้ฟังที่อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับกฎหมายนี้โดยตรง หรือกำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งที่ต้องใช้ความรู้ด้านนี้ การที่เราคุยกันวันนี้ก็เป็นเหมือนการชิมลางให้เห็นประเด็นสำคัญๆเท่านั้นเอง
แน่นอนครับ ตัวอย่างที่เราหยิบยกมาคุยกันเป็นแค่ส่วนน้อยจากแนวข้อสอบทั้งหมด 50 ข้อ ซึ่งครอบคลุมทุกหมวดหมู่ของกฎหมายเลย
อ๋อมีถึง 50 ข้อ
ครับ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างวาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการ ไปจนถึงโครงสร้างของคณะกรรมการในระดับจังหวัด หรือกจร
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกในรายละเอียดทั้งหมด หรือต้องการฝึกฝนเพื่อความแม่นยำ แนวข้อสอบฉบับเต็ม พร้อมเฉลยที่อธิบายอย่างละเอียด และอ้างอิงมาตรากฎหมายชัดเจน ก็มีรวบรวมไว้ในรูปแบบ E-Book ที่สามารถหาซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้แล้ววันนี้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
การได้ลองทำข้อสอบทั้งหมดจะช่วยให้จดจำรายละเอียดที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น และเห็นภาพรวมของกฎหมายได้ครบถ้วนจริง ๆ ครับ
ถือเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มาก สุดท้ายนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
ครับผม
กฎหมายฉบับนี้ร่างขึ้นในปี 2542 ซึ่งเป็นยุคที่การค้าส่วนใหญ่ยังเกิดขึ้นในร้านค้าจริง แต่ในโลกปัจจุบันที่เรามีอีคอมเมิร์ซ มีการขายแบบ Flash Sales ที่ราคาเปลี่ยนทุกนาที
อืม
มีการตั้งราคาแบบ Dynamic Pricing ที่อัลกอริทึมเป็นตัวกำหนด คำถามก็คือกรอบของกฎหมายที่มีอายุเกือบ 25 ปีฉบับนี้ ยังสามารถรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ในการนิยามคำว่า ราคาที่เป็นธรรมได้ดีแค่ไหน
น่าคิดมากครับ
นี่คงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องติดตามการตีความ และอาจจะต้องมีการปรับปรุงกันต่อไปในอนาคตค่ะ